ปลูกผมกับหมอพิชาที่ BEQ Hair Center จะได้อะไรบ้าง ข้อ หนึ่ง การดูแลคนไข้แบบใกล้ชิดตั้งแต่วันแรก ทุกเคสที่มาปลูกกับหมอ หมอจะดูแลเองตั้งแต่ต้นจนจบ ข้อที่ สอง การแนะนำและให้คำปรึกษาแบบตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเรื่องของการออกแบบแนวไรผม การปลูกผม หรือแม้กระทั่งการทานยา หมอจะให้คำแนะนำที่เป็นความจริงเท่านั้น และคำแนะนำที่ดีที่สุดเฉพาะรายบุคคลค่ะ ข้อที่ สาม BEQ Hair Center มีทีมผู้ชำนาญการและเทคโนโลยีที่ทันสมัย อย่างกระบวนการ Precision Hair Transplant ที่จะช่วยประเมินปัญหาของคนไข้ได้อย่างตรงจุด วิเคราะห์กราฟได้อย่างแม่นยำ รวมถึงจำลองใบหน้าคนไข้แบบ สาม มิติ เพื่อจะได้เห็นผลลัพธ์ในวันปลูกได้อย่างทันที ไม่ต้องมานั่งลุ้นมานั่งเดาว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนค่ะ ข้อที่ สี่ การดูแลหลังการปลูกผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างแผล การฉายแสง แอล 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 ที การทำทรีทเมนต์หลังปลูกผม รวมไปถึงการติดตามผลการรักษา หมอดูแลคนไข้อย่างเต็มที่ทุกเคสจริงๆค่ะ เพราะเส้นผมทุกเส้นที่ดึงมา หมอจะใช้ให้อย่างคุ้มค่าและไม่สูญเปล่าค่ะ